นะคะ ในตอนนี้ทุกพรรคเอานโยบายงัดนโยบายออกมาเพื่อทำให้เรา โอนอ่อนและเลือกเขาขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศ และสิ่งที่อุ้มรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำได้และอุ้มอยากจะบอกทุกคนเลยก็คือ เราควรจะมีการจดเป็นบัญญัติไว้สำหรับผู้ที่ลงสมัครเพื่อจะเป็นผู้นำประเทศไว้ทั้งหมดว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรบ้างและในวันหนึ่งที่เขาไม่สามารถทำได้เขาไม่สามารถกลับมาลงสมัครเพื่อเป็นผู้นำประเทศได้อีก เพราะพื้นฐานของการเป็นผู้นำประเทศคุณต้องมีความบริสุทธิ์ใจถ้าคุณหลอกลวงเราตั้งแต่แรกนั่นหมายถึงคุณไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำใครไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม